ไม่ได้ เพราะมันเกิดความเสียหายต่อสังคม เลยเถิดไปถึงความเสียหายต่อสังคมชาติด้วยเนี่ยสำคัญอย่างนั้นครับ
คือในส่วนของก็มีกลุ่มบุคคลนะที่ออกมาบอกว่า ปัจจุบันเองเนี่ยรัฐบาลใช้ม.112 เป็นเครื่องมือจับเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาพูดเห็นต่างท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับจริงไม่จริง
ผมว่าคน แกล้งไม่เข้าใจมากกว่านะฮะ คือคนที่จะพูดถึงสถาบันเลยนะฮะโดยเฉพาะม.112 ใช่ไหมครับ คุณไม่เข้าใจอะไรเลยนอกจากไปโทษที่จะว่างั้นนี้นะ ไปถูกปลุกมา พูดง่ายๆไม่ให้เคารพสถาบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเลยในสังคม ต้องถามว่าคุณเป็นคนไทยได้ยังไง ต้องพูดกันตรงๆนะ ถ้าเป็นคนไทยเราต้องมีสัมมาคารวะ รู้จัก ทดแทนบุญคุณรู้จักบุญคุณของคน บุญคุณของผู้นำประเทศ ในยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณก็ดีสมัยใหม่ก็ดี เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติกันไงฮะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าง คนที่กล้าสารภาพแบบตรงๆเลยนะ และเป็นคนที่ มีชื่อเสียงมาก ท่านบอกว่าวันที่ข้าพเจ้ามีอำนาจนะข้าพเจ้าขาดประสบการณ์ แปลตรงๆก็ว่าวันที่มีอำนาจนะ ไม่รู้ ขาดความรู้ วันที่ข้าพเจ้า หมดอำนาจข้าพเจ้าถึงรู้ไงนี่คือของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ปรีดีเป็นนักวิชาการใหญ่ของคณะราษฎร สุดท้ายท่านยอมรับตรงๆแบบ นักวิชาการเลยต้องยอมรับความจริงนะ วันที่ท่านมีอำนาจนะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายนักหรอก แต่วันนี้วันที่ท่าน ไม่มีอำนาจแล้วเนี่ยท่านมีประสบการณ์คือมีความรู้ถึงรู้ว่าโอ้ผิดคืออะไรถูกคืออะไรมันเป็นอย่างนั้นฮะเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบ ของฝ่ายการเมืองเนี่ย มันมากกว่านักบุญนะ นักบุญรับผิดชอบเฉพาะทางจิตวิญญาณ แต่นักการเมืองรับผิดชอบทางกายภาพทั้งหมดรวมไปถึงทางจิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นมันถึงมีหลักนิติธรรมไงฮะ เพราะฉะนั้นการวางหลักนิติธรรมไว้เป็นกฎหมายสูงสุดนี่เป็นหลักการสูงสุดกฎหมายในระบอบประชาธิปไตยต้องขึ้นต่อหลักนิติธรรมครับ ถ้าไม่มีหลักนิติธรรมแล้วคือเป็นประเทศเผด็จการ เพราะฉะนั้น สถาบันต่างๆในสังคมไทยเนี่ย มันถึงเป็นสถาบันหลักจริงๆเพราะถือหลักนิติธรรม เหมือน พระมหากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำไอ้นั่นแหละคือหลักใหญ่ เมื่อท่านพูดแล้วรับผิดชอบแล้วเนี่ยไปกลับคำไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นแม้แต่ ลูกของพระมหากษัตริย์ในประเทศจีนเนี่ยกระทำผิด ถ้าคนอื่นผิดแบบนี้ ประหารชีวิตหมด ใช่ไหมครับแต่ลูกท่านทำผิด มีคนกราบขอผิดโทษประหารเลยนะฮะ
อืม
บอกทำไม่ได้เพราะว่าเป็นลูกของพระมหากษัตริย์เป็นลูกของฮ่องเต้เนี่ยพูดง่ายๆเป็น รัชทายาทของฮ่องเต้เนี่ย ต้องเอาผิดไม่ได้ รู้ไหมท่านฮ่องเต้ท่านว่าไง
ท่านว่าไงฮะ
ถ้าเป็นลูกของชาวบ้านเป็นลูกคนอื่นฉันต้องประหารหมดใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นลูกของฉันเองและฉันทำอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยฉันจะ ปกครองคนทั้งแผ่นดินได้อย่างไรเห็นไหมฮะไอ้อย่างนี้แหละมันถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ปกครองบ้านเมืองต้องรับผิดชอบอย่างสูงสุด ทั้งรับผิดชอบต่อตัวเองและรับผิดชอบต่อสังคมก็คือผู้อื่นนั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันล้อเล่นได้นะ
ครับ
พูดแล้วต้องไม่กลับคำ เหมือนวันนี้ประชาชนคอยอะไรฮะคอยประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แต่ก็ยังหาไม่ได้ว่ามันสมบูรณ์อยู่ที่ไหนคืออะไร เพราะฉะนั้น หลายปีเกือบจะ10 ปีที่รอคอยประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ย เมื่อไม่ได้ต้องรับผิดชอบไง ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะ สิ่งที่ ผู้นำประเทศพูดก่อนที่จะเข้ามามีอำนาจนะพูดสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธเลยฮะ ว่าจะเอาประชาธิปไตยสมบูรณ์มา
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นคำพูดที่ทรงพลังที่สุดเพราะคนต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยตายมาเท่าไหร่แล้วครับ เกือบจะ100 ปีแล้ว เสียชีวิตเข็นฆ่าลาวีกัน คนคอยมาเพราะมีคนประกาศและมีศักยภาพพอที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยประชาชนเขาปรบมือให้แล้วคอย แต่ จนแล้วจนรอด กลับได้สิ่งที่มันไม่ใช่ฮะเช่น ให้สวไปเลือกนายกอันนี้มันไม่มีในโลกหรอกครับอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยในโลกเขาไม่มี มันกลายเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงทำให้เกิดการไม่พอใจ และที่สุดก็ออกมาขับไล่กันอย่างนี้อย่างที่เห็นนะฮะมันไม่ใช่ผมไปคิดเอาเองเนี่ยมันเป็นกับปรากฏการณ์เช่นผู้นำเราก็ถูกขับไล่โดยประชาชนจำนวนมากมายมหาศาล จนพัฒนาความขัดแย้งมาจนถึงวันนี้ จะอยู่จะไปอะไรยังไงฟ้องร้องก็นัวเนียไปหมดเลยใช่ไหมครับ ฟ้องต่อกกต. ฟ้อง ศาลรัฐธรรมนูญ การเลือกตั้ง มันถูกกลบไปด้วยความขัดแย้งทั้งหมด คนเลยละเลยลืมเรื่อง คำว่าระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนใฝ่ฝันหานะลืมไปเลย วันนี้เอาเรื่องความขัดแย้งเอาเรื่องการต่อสู้กันในการเลือกตั้งเนี่ยไปกลบเกลื่อนเรื่องเหล่านั้นหมดประเทศไทยก็หนักกว่าเดิมอีกใช่ไหมฮะเพราะว่าวันนี้ เจตนารมณ์ของประชาชนทั้งแผ่นดิน ได้รับการกลบเกลื่อนไปด้วยการเลือกตั้งแค่นั้นเองฮะ ถ้าเลือกตั้งเราพูดถึงหลักสำคัญว่า เราจะเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนแปลงให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยนะ ต้องประกาศเลย ว่าต้องยกเลิกอะไรบ้าง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนปฏิเสธหมดนอกจากอยากจะเข้าสภาไปทำอะไร นอกจากจะได้เข้าไปแบ่งสรรปันส่วนกันใครจะจับมือกับใครใช่ไหมครับเรื่องเหล่านี้มันกลายเป็นไปกลบเกลื่อนความเป็นจริงแท้ ที่เป็นพื้นฐานของประเทศเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลย จากพรรคการเมืองนะฮะ
ในส่วนของ อย่างเช่นที่บางพรรคเองก็บอกว่า ทางรัฐบาลเองเนี่ยใช้ในส่วนของม.12 เนี่ยเป็นเครื่องมือ ว่า ว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งครับที่บอกว่ารัฐบาลเองเนี่ยใช้ม.112 เนี่ยเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมืองจึงมีการเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายม.112 และมีการยกเลิกม.112 เนี่ยในส่วนของพรรคความหวังใหม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
ครับใครจะไปกลั่นแกล้งกันยังไงเราก็เห็นกันอยู่นะฮะว่าถ้าคุณใช้เครื่องเอานี้เป็นเครื่องมือคุณก็เสียหายนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วม.112 เนี่ยพูดคำว่ายกเลิกไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการคุ้มครองปกป้องสถาบันเนี่ยมันเป็นภารกิจของประชาชนร่วมกันนะ อย่าพูดแบบโทษทีนะต้องพูดตรงอย่าพูดแบบคนไม่รู้เรื่อง พูดง่ายๆถ้าโบราณว่าจังไรเกินไปมั้ง ที่จะไปให้ยกเลิกออกไปเลยแล้วฉันจะ ถล่มอะไรยังไงก็ได้มันไม่ใช่แล้วฮะถ้าคุณพูดอย่างนั้นเมื่อไหร่แล้วคุณผิดอย่างร้ายแรงเลยนะครับ ถามก่อนฮะ อย่าว่าแต่องค์พระประมุขเลยฮะแม้กระทั่งนักการเมืองด้วยกันเขายังมีเครื่องคุ้มครองเช่น ถ้าอยู่ในระหว่าง เปิดประชุมสภาอยู่ จับกุมคุมขังไม่ได้ใช่ไหมครับนั่นคือเป็น
เอกสิทธิ์
เอกสิทธิ์ของผู้แทนราษฎรนะเพราะอะไรท่านทราบไหมครับ
เพราะว่า
ในอดีต เวลาจะประชุมสภาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีสสเลยฝ่ายรัฐบาลก็ชนะทั้งปีใช่ไหมฮะเพราะพวกนี้จะต้องถูกดำเนินคดีก็ไปประชุมไม่ได้
อภิปรายไม่ได้
นะเพราะฉะนั้นเขาจึงกำหนดสิ่งที่มันเป็นเอกสิทธิ์เพื่อคุ้มครอง ในสมัยประชุมเนี่ยจับกุมคุมขังไม่ได้เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยเผด็จการในอดีตโดน หมายจับเพียบ ผู้แทนฝ่ายค้านเข้าสภาไม่ได้เลยก็เลยรัฐบาลก็อยู่ต่อไปรู้สึกว่ามันจะเป็นสมัยจอมพลป.หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ครับ
นี่คือหลักการสำคัญที่เขาออกกฎหมายเพื่อไปคุ้มครองนะฮะเพื่อไปคุ้มครองไม่ให้ถูกรังแก ไม่งั้นถูกแจ้งจับดำเนินคดีก็แพ้รัฐบาลทั้งปีทั้งชาติฝ่ายค้านใช่ไหมครับ นี่คือ เขาไม่ได้ให้ทำตลอดนะเฉพาะในสมัยประชุมเท่านั้นนะ
ครับ
ภารกิจอย่างนี้มันเป็นภารกิจที่ ผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนใคร เป็นตัวแทนของประชาชนใช่ไหมครับ
ประชาชน ครับ
เพราะฉะนั้นตัวแทนประชาชนต้องได้รับการคุ้มครองในการทำหน้าที่ของเขาแทนประชาชนนี่คือหลักการสำคัญครับ
และในมุมของพระมหากษัตริย์ล่ะครับ
ในสถาบันพระมหากษัตริย์นี้ ในโลกของความเป็นจริงเลยครับ ไม่มีใครให้ประมุขของรัฐที่ถูกกล่าวหาถูกละเมิดมากมายกายก็ไม่ได้เด็ดขาดครับอันนี้มันเป็นหลักของการคุ้มครองประมุขของชาติไม่ว่าจะเป็นประมุขที่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นที่เรียกอย่างอื่นนะฮะ ทำอย่างนั้นไม่ได้ฮะต้องคุ้มครองประมุข คุณไปแตะไอ้ประธานาธิบดีสหรัฐที่คุณอยู่คนละประเทศกับเขาแล้วเขาไม่ยอมคุณนะใช่ไหมครับเพราะนั้นเราเป็นคนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศไทย เราต้องคุ้มครองปกป้องสถาบัน ประมุขแห่งรัฐของเราเนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมุขที่เป็นพระมหากษัตริย์ คุณดูสิ ว่าประเทศอังกฤษเนี่ย